อยากรู้ไหมว่าที่นี่อยู่ตรงไหนของประเทศไทย เช้านี้เป็นอีกวันหนึ่งที่เราจะออกเดินทางขึ้นไปบนเขา เราตั้งใจจะไปทำความรู้จักกับชาวพื้นเมืองที่มีชื่อว่าปกาเกยอ หรือที่เราคุ้นเคยกับคำว่าชนเผ่ากะเหรี่ยง
เรากำลังจะไปบ้านนาเกียนกันไป
บ้านนาเกียน คือหมู่บ้านหนึ่งที่อยู่ในอำเภออมก๋อย ซึ่งอยู่ทางใต้สุดของจังหวัดเชียงใหม่ อยู่ที่ระดับความสูงประมาณ หนึ่งพันสามร้อย เมตรจากระดับน้ำทะเล ถ้าเดินทางจากอำเภอเชียงใหม่ก็จะใช้เวลาประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมง เนื่องจากที่นี่ค่อนข้างวิบาก วิบากขนาดไหนไปดูกันเอาเองค่ะ
เส้นทางที่เราจะไปบ้านนาเกียนกันเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดเรามาจากอำเภอเมืองเชียงใหม่เนี่ยนะคะ เราจะต้องขึ้นมาที่อำเภออมก๋อยก่อนก็ใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมง แล้วเราก็จะต้องขึ้นจากอำเภออมก๋อยเนี่ยขึ้นไปที่บ้านนาเกียน ใช้เวลาทั้งหมดเนี่ยนะคะ ก็ประมาณ สอง ชั่วโมงครึ่ง ซึ่งเป็นระยะทางประมาณ ห้าสิบ โล ซึ่งตอนนี้เรามาได้ครึ่งทางแล้วแหละ อีกสักระยะหนึ่งเนี่ยเราน่าจะถึงหมู่บ้านนาเกียนแล้ว นี่นะคะระหว่างทางที่เรากำลังขึ้นมานะคะ ก็จะมีวิวสวยๆนะ ตรงนี้มันเป็นลานกว้างนิดนึง เห็นไหมหมอกเต็มแล้วก็สวยมาก นี่ขนาดยังขึ้นไม่ถึงนะ ยังวิวสวยขนาดนี้เลยอะที่เห็นเป็นเขาๆเนี่ยคือเราเดี๋ยวเราจะต้องข้ามเขาตรงที่เห็นข้างหน้าเนี่ยก็จะถึงบ้านนาเกียนและอีกสักพักหนึ่ง
นา หมายถึงพื้นที่นา ส่วนคำว่าเกียน หมายถึงพื้นที่ราบ นาเกียนจึงหมายถึงพื้นที่ราบหุบเขาที่เหมาะกับการทำนานั่นเอง ใช่แล้วค่ะ ภาพนาที่อุดมสมบูรณ์ที่เห็นตั้งแต่ต้นคลิปคือที่นี่ บ้านนาเกียน
ตอนนี้นะคะเราก็ถึงแล้วนะคะ หมู่บ้านนาเกียนนะคะ จะเห็นว่าคนที่นี่นี่นะคะเขาก็ยังใช้ชีวิตในรูปแบบดั้งเดิมอยู่ สังเกตได้จากพวกบ้านหลังคาต่างๆเนี่ยนะคะเขาจะเป็นแบบไม้ยกพื้นสูงเหมือนบ้านสองชั้นนะคะ แล้วก็หลังคาเนี่ยนะคะ บางหลังก็จะมีหลังคาที่ทำจากหญ้าคาอยู่ บางหลังก็จะมีการแบบว่าปรับให้เข้ากับยุคสมัยโดยใช้กระเบื้องนะคะ ให้มันแข็งแรงทนทานมากขึ้น ส่วนคนที่นี่เนี่ยนะคะ เขาจะเป็นชาวกะเหรี่ยงโปค่ะ
ชาวกะเหรี่ยงเรียกตัวเองว่าปกาเกยอ ซึ่งแปลว่าคน และจริงๆแล้วคำว่ากะเหรี่ยงก็แปลว่าเรียบเฉย เราจึงขอนิยามชนเผ่านี้ว่า คนที่เรียบเฉย หรือคนที่เรียบง่ายละกัน ชนเผ่าที่เรียบง่ายนี้มีจำนวนมากที่สุดในประเทศไทย ซึ่งมีหลากหลายกลุ่ม แต่กลุ่มใหญ่ๆก็คือ สกอ โป ปะโอ และบะเว ส่วนที่บ้านนาเกียนคือชนเผ่าที่เรียบง่าย กลุ่มโปค่ะ พวกเขาดำรงชีวิตด้วยการทำเกษตรกรรม แต่เดิมชาวกะเหรี่ยงนับถือผี โดยเฉพาะผีบรรพบุรุษ ผีอารักษ์ และผีต่างๆ ที่สถิตตามป่าเขา ลำน้ำ และบริเวณหมู่บ้าน ต่อมาเมื่อมีปฏิสัมพันธ์กับคนพื้นราบ จึงหันมานับถือพระพุทธศาสนา และบางส่วนนับถือศาสนาคริสต์ ตามที่มิชชันนารีได้เข้ามาเผยแพร่ศาสนาจักร แต่ยังไงความเชื่อเรื่องการนับถือผีของพวกเขาก็ยังคงอยู่
พี่เพชรคะเคยอ่านเจอมาใน Google นะคะเขาบอกว่าชาวกะเหรี่ยงโปจะมีวิธีการดำเนินชีวิตหรือว่าแบบมีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องผีเรื่องธรรมชาติ แล้วก็การสอนลูกหลานให้แบบอยู่ร่วมกับธรรมชาติได้ แล้วก็เห็นคุณค่ายังไงบ้างคะ
เป็นความเชื่อตั้งแต่บรรพบุรุษมาแล้วนะคะว่าให้อยู่กับป่าคือดำรงชีวิตอยู่กับป่าอย่าทำลายป่าเนี่ยค่ะเราพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะคะทำนาทำไร่เนี่ยก็จะมีการเลี้ยงเจ้าที่หรือว่าเลี้ยงหัวฝายเพื่อที่จะให้หัวฝายเนี่ยดูแลให้ต้นข้าวของเราเนี่ยค่ะอุดมสมบูรณ์เนี่ยค่ะแต่ปัจจุบันนี้ก็ยังทำอยู่ค่ะก็ให้สืบทอดกันต่อไปเนี่ยค่ะ
อืม อืม อืม
อย่างอย่างหมู่บ้านตรงเนี้ยค่ะ
ค่ะ
เราก็จะมีการแบ่งเขตเช่นอันนี้คือเขตป่าต้นน้ำเขตป่าอนุรักษ์นี่คือเขตป่าใช้สอยเนี่ยค่ะมีกฎกติกาถ้าถ้าใครทำผิดอย่างเงี้ยก็จะมีการปรับเงินขั้นแรกอาจจะมีตักเตือนเนี่ยค่ะแล้วก็
อืม อ๋อ
ขั้นที่สองก็จะเป็นการปรับเงินหรือก็ประมาณเนี้ยค่ะ
หมู่บ้านเนี่ยเขาคือยังคงความดั้งเดิมปรับนิดหน่อยเองก็คือยังอยู่ธรรมชาติเหมือนเดิมเลยเนาะ
ใช่ ค่ะ
อืมเราอ่าน Google มาเนี่ยแสดงว่า Google เขาก็พูดถูกนะคะเนี่ย
แต่ถึงแม้ว่าชาวเขาเผ่ากะเหรี่ยงจะมีความผูกพันกับธรรมชาติมากขนาดไหน แต่เมื่อเกิดการขยายตัวของคนในเผ่าที่มากขึ้น ก็อดที่จะต้องมีบางส่วนล้ำเส้นเข้าไปในธรรมชาติจนเกินเลย อันที่จริงมันก็เหมือนกับคนในเมือง ที่เมื่อไหร่ก็ตามคนในเมืองนั้นๆมีจำนวนที่มากขึ้น การขยายตัวของที่อยู่อาศัย ที่ทำกินก็ต้องมากขึ้น จนไปทับพื้นที่สีเขียว ที่นี่ในอดีตก็คงไม่ต่างกัน และตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ไร่กาแฟของชาวปกาเกยอ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ไร่กาแฟของชาวปากาเกยอแล้วนะคะ พื้นที่ที่ทำไร่กาแฟโดยตรงเนี่ยโดยเฉพาะเนี่ยประมาณเท่าไหร่คะ
พื้นที่ที่ปลูกนี่ประมาณสามไร่
แล้วก่อนหน้านี้พื้นที่ตรงนี้ทำอะไรมาก่อนไหมคะ
ทำไร่หมุนเวียนค่ะเป็นไร่เก่าอะค่ะ
อืม ทำไมถึงเข้ามาทำกาแฟล่ะคะ
พระพันปีหลวงได้ทรงจัดตั้งสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงบ้านนาเกียนตรงนี้ค่ะก็เลยทางสถานีก็เลยมีการส่งเสริมให้ชาวบ้านปลูกกาแฟเพื่อที่จะหารายได้เพิ่มให้กับชาวบ้านค่ะนอกจากปลูกกาแฟแล้ว
อืม
ก็ยังมีการสนับสนุนให้ขุดบ่อพักน้ำเพื่อที่จะนำน้ำมาใช้ในพื้นที่แปลงกาแฟด้วยค่ะ
อืม เหมือนที่บอกว่าถ้าเกิดน้ำดีดินดีมันก็จะทำให้ต้นกาแฟอุดมสมบูรณ์เพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะรสชาติกาแฟแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันก็ต้องขึ้นอยู่กับสภาพอากาศแล้วก็ดินของพื้นที่ที่ปลูกกาแฟด้วยค่ะ
อืม อันนี้นะคะก็คือหลังจากที่เราเก็บเม็ดเชอร์รี่กาแฟมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะก็จะต้องอยู่ในขั้นของการล้างทำความสะอาดก่อนนะคะเป็นเหมือนการคัดแยกเมล็ดกาแฟที่ดีที่สามารถใช้ได้เลยกับเมล็ดกาแฟที่ ลอยขึ้นมาเนี่ยเขาบอกว่าบางเมล็ดเนี่ยมันจะได้แค่เมล็ดเดียวมันก็คือจะไม่ได้ดีที่สุดอะค่ะก็คือต้องมาคัดแยกอีกทีหนึ่ง ตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาที่เราชอบมากๆแล้วก็คือการดื่มกาแฟนะคะเมื่อกี้ไปดูวิธีการทำมาเรียบร้อยแล้ว เราก็อยากจะรู้รสชาติของที่นี่นะคะว่ามันจะเป็นแบบไหน หอมมากหอมเหมือนดอกไม้นะคะพี่ที่นี่เขาบอกว่าจะหอมเหมือนผลไม้สุกซึ่งเราได้กลิ่นแบบนั้นจริงๆนะ
การที่ผืนป่าและผืนดินกลับมามีความอุดมสมบูรณ์เหมือนเดิม ทำให้ชุมชนมีน้ำใช้ในครัวเรือนและทำการเกษตรได้อย่างเพียงพอ บวกกับการได้ความรู้การทำเกษตรใหม่ๆ ที่สอดคล้องไปกับธรรมชาติ ทำให้พวกเขายังคงดำรงชีวิตด้วยการทำเกษตรกรรม ทำนา ปลูกพืช เลี้ยงสัตว์ เพียงแต่ตอนนี้มีประสิทธิภาพและมีรายได้มากขึ้นกว่าเดิม และด้วยลักษณะภูมิประเทศ นาที่นี่จึงเป็นรูปแบบนาขั้นบันได คุณอาจจะเห็นว่านาขั้นบันไดที่ไหนก็มีใช่ไหม แต่อาจจะยังไม่รู้ว่านาขั้นบันไดที่นี่ และข้าวที่มาจากแปลงบ้านนาเกียนนี้ พิเศษตรงที่ ช้างเป็นคนทำ และพรุ่งนี้เราจะออกไปตามหาช้างกันค่ะ
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเข้าไปตามหาช้างในป่าแล้วค่ะซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของบ้านนาเกียนนะคะก็คือเขาจะใช้ช้างในการทำนาด้วยค่ะนี่ก็อยู่กับพ่อกำนันนะคะ
ครับผม
ช้างที่นี่คือปกติคือเลี้ยงยังไงคะ
เลี้ยงเป็นธรรมชาติครับเนาะ ธรรมชาติเลี้ยงปล่อย
ตามธรรมชาติเขาเลยใช่ไหมคะ
ครับผมธรรมชาติแล้วก็เลี้ยงปล่อยในป่านะครับเนาะอาทิตย์หนึ่งต้องเอามา เอามาครั้งหนึ่งครับ
จริงๆใช้ช้างในการทำนามานานหรือยังคะ
ประมาณสี่สิบกว่าปีนะครับช้างไถนา
โอ้สี่สิบกว่าปีแล้วใช่ไหมคะ
ครับผมครับ
ช้างที่นี่มีทั้งหมดกี่เชือกคะ
ทั้งที่นี่ที่ตำบลนาเกียมีห้าเชือกนะครับเนาะที่นี่สามเชือกแล้วก็อุ่นตูไงสองเชือกนะครับ
อ๋อ อ๋อเข้าไปดูใกล้ๆได้ใช่ไหมคะ
ได้ได้ได้
วิธีการไถนาของช้างนี่คือเหมือนกับควายที่เราเคยรู้ไหมคะ
ก็ ก็ไถนากันช้ามันจะมันจะเร็วกว่านะไถนากับควายมันจะช้าเมื่อก่อนนะครับเนาะ
อ๋อแต่วิธีการเดียวกันคล้ายๆกันใช่ไหมคะ
คล้ายๆกันครับใบถ่ายใบนะบุปกรณ์คล้ายๆกันครับ
อ๋อ <laughs> ตื่นเต้น
ตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษ ชาวปกาเกอะญอจะเลี้ยงช้างไว้ในป่า เพื่อขนของ ลากซุง และเพื่อนำมาทำนา ในพื้นที่เขาที่เป็นหินปนดิน ที่มีลักษณะแข็ง และก็ต้องใช้แรงสัตว์ใหญ่ช่วย พวกเขาเลยเอาช้างมาไถนาด้วยเลย นี่แหละภูมิปัญญาของมนุษย์ในการอยู่ร่วมกับธรรมชาติ
เดี๋ยวเราจะตามช้างเข้าไปนะคะ ตอนนี้ ตื่นเต้นอุ้ยเหมือนเราเข้ามาในพื้นที่ของเขาดูไกลๆตรงนี้เห็นไหม ภาพที่เราเห็นอยู่ตรงหน้านะคะเป็นช้างที่อยู่ใกล้ผืนนามากๆจริงๆแล้วนะคะถ้าเกิดอยากเห็นช้างเนี่ยนะคะทำนาเนี่ยต้องมาที่นี่เท่านั้นนะคะบ้านนาเกียนเพราะว่าภาพเหล่านี้เนี่ยนะคะเราจะไม่ได้เห็นง่ายๆด้วยเพราะว่าหน้านาเนี่ยนะคะอาทิตย์หนึ่งเขาจะลงมาแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะคะดูสิคะไกลมาก
แต่ถ้าใครอยากจะมาดูช้างไถนาที่ลงไปไถนาแบบจริงๆ ต้องมาช่วงเดือนพฤษภาคมที่เป็นช่วงฤดูปลูกข้าวของที่นี่ค่ะ
บ๊ายบาย เขากำลังจะกลับเข้าป่าแล้วค่ะ
และเราอยากจะบอกว่านาที่นี่สวยมาก
ตรงนี้คือแปลงนาข้าวทั้งหมดของบ้านนาเกียนเลยไหมคะ
นาเกียหมดเลยครับ
นาข้าวของที่นี่เป็นพันธุ์ข้าวอะไรคะ
แล้วก็เมื่อก่อนนี่เป็นพันธุ์ข้าวบือพาดูนะครับเนาะแล้วก็ตอนนี้เปลี่ยนเป็นคาสอหกสองนะครับเนาะ
คสหกสองใช่ไหมคะมันแตกต่างจากที่อื่นยังไงคะ
ครับผม แล้วก็มันมันมันจะดีขึ้นแล้วก็มันจะสูงนะครับเนาะสูงขึ้นแล้วก็มันเหมือนว่าในหมู่บ้านมันมันชอบชอบบือคาสอนะครับเนาะ
อืม
แต่บือบือพาดูเมื่อก่อนนี่มันมันมันจะต่างไปหน่อยหนึ่งครับ
ปีหนึ่งก็คือเราจะเกี่ยวครั้งหนึ่ง
ปีหนึ่งครั้งหนึ่งครับ
ปีหนึ่งครั้งหนึ่ง
ครับ
อย่างที่พ่อกำนันเล่าว่า หลังจากที่เปลี่ยนพันธุ์ข้าวเป็นคสหกสอง ตามที่สถานีเกษตรที่สูงแนะนำ จนข้าวที่นี่งอกงามและอุดมสมบูรณ์ขนาดนี้ และอยากจะบอกว่าพันธุ์ข้าวนี้หาทานได้ที่บ้านนาเกียนเท่านั้นค่ะ เพราะต้องปลูกในพื้นที่สูงถึงประมาณ หนึ่งพันสามร้อย เมตรจากระดับน้ำทะเล และอยากจะบอกว่าพันธุ์ข้าวนี้ทางสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงใช้เวลาคิดค้นมากว่า สิบ ปีเลยนะคะ
อืมหอมจริงๆด้วยนะคะข้าวพันธุ์คสหกสองค่ะวันนี้เราจะฝากท้องไว้ด้วยมื้ออาหารของชาวกะเหรี่ยงโปแบบแท้ๆเลยนะคะอันนี้นะคะคือข้าวเบอะนะคะก็เป็นอาหารพื้นบ้านของชาวกะเหรี่ยงโปนะคะ รสชาตินะคะก็จะคล้ายๆข้าวต้มนะคะของบ้านเราเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าจะมีความเค็มแล้วก็หอมสมุนไพรเผ็ดปลายลิ้นอร่อยเลยค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นน้ำพริกมะเขือดอยนะคะ อันนี้นะคะคือน้ำพริกหนูป่านะคะจะบอกว่าไม่เคยกินมาก่อนเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้จะเป็นครั้งแรกนะคะที่ได้ลองชิมดู มันไม่ได้ให้ความรู้สึกเป็นแบบเนื้อสัตว์อะไรแบบนั้นเลยนะคะมันให้ความรู้สึกเหมือนเรากินน้ำพริกเลยค่ะแล้วก็ไม่มีกลิ่นอะไรเลยค่ะอร่อยมาก
ตอนนี้เรามาดูการทอผ้าพื้นเมืองนะคะ แบบดั้งเดิมเลยค่ะของชาวกะเหรี่ยงโปนะคะ อย่างแบบเสื้อที่ก้อยใส่อยู่นี่นะคะ ก็จะมีลายเฉพาะสำหรับชาวกะเหรี่ยงโปเลยนะคะ ก็คือละเอียดมาก อย่างนี้ก็จะแบบเรียกง่ายๆ ก็คือเป็นเป็นลายดาวเนี่ยค่ะ แล้ววิธีการทอก็นี่ที่เห็นอยู่ อ๋อ อ๋อเออไอ อย่างนี้คือได้หนึ่งชั้นแล้ว อืม แล้วก็รูดลงใช่ไหมคะ อ่า ยก โอ้ แย่ไหม เข้าใจแล้วค่ะว่าทำไม ถึงต้องใช้เวลานะคะ แล้วก็งานละเอียดแบบนี้นะคะ ดูจากท่าแล้วนะคะ เหมือนแบบว่า ดูดูเขาทำมันง่ายมาก แต่ว่าเวลามาทำจริงเองคือค่อนข้างยากเลยค่ะ แล้วก็ต้องใช้ความชำนาญมากๆเลย อยากให้อุดหนุนผ้าไทยกันเยอะๆนะคะ เพราะว่าสวยด้วยแล้วก็วิธีการทำเนี่ยทุกอย่างคือละเอียดแล้วก็ตั้งใจมากด้วยค่ะ ปิดท้ายวันนี้ด้วยเสียงดนตรีเพราะๆจากชาวบ้านนาเกียนค่ะ
La ke po che na la no klo ke la ke po che no klo ke
ใครจะเชื่อว่าบนภูเขาสูงของประเทศ เราจะได้เจอกับความอุดมสมบูรณ์ที่สวยงามขนาดนี้ และเป็นความสวยงามที่เกิดจากความตั้งใจ ช่วยกันดูแลของคนไทย เพื่อให้ความอุดมสมบูรณ์ที่สวยงามเหล่านี้ เป็นมรดกสู่รุ่นต่อไป อยากให้ทุกคนที่ได้ชมมาสัมผัสด้วยตัวเองกับที่นี่ บ้านนาเกียน
Ya mo a cha na o cho o kle o mo ke a. <laughs>